มีความสุขไง คนมีความรักอ่ะ คนนั้นก็ต้องชมหนูทุกวันเหมือนกัน อันนั้นบังคับชมถามทุกวันบอกว่า วันนี้ฉันสวยไหม วันนี้ส่งรูปให้ดูแล้วว่า
ผ่านไหม
วันนี้ฉันสวยไหมชุด
เออ
ชุดเนี้ยได้ไหม เขาบอกว่านี่ชุดเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ห่วงเลยเขาชอบจริงๆเขาชอบเห็นเราแต่งตัวสวย โอ้เขาจะชอบแล้วเราก็จะยิ่งแบบวันไหนที่เราแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆอ่ะบางทีชอบแบบถ่ายรูปส่งมาให้เขาดูว่านี้ฉันสวยไหม
เพราะว่าคนถ่ายให้ก็คนชมว่าช่วงนี้แบบสวยออร่ามาก
โอ้
มันเป็นลุคนี้นะที่มันแบบหลายคนอยากสิงร่าง
เอออยากยืมร่างอ่ะ
คืออยากสิงร่างเพราะเราสวยหรือเพราะหรือเพราะ
เราสวย เราสวย
เรา
หรือเพราะ
เราสวยก่อน
สวย เอ อ
โอเคโอเค ไม่มีความสุขไง คนมีความรักอ่ะ
แต่คนคนคนมีความรักมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คือเขาเรียกว่าคนมีความสุขเวลาที่เราแบบมีความสุขทุกๆอย่างมันก็จะแบบเปล่งประกายออกมา
ต้องบอกว่าหลายๆคนชมว่าสวยนู่นนี่นั่นเนี่ย คนข้างๆเราอะเขาจะแอบมีแบบเฮ้ยคนนั้นชมอะคนนี้ชมอะแบบนี้อื้อหือปะ
เออ
คนนั้นก็ต้องชมหนูทุกวันเหมือนกัน อันนั้นบังคับชมถามทุกวันบอกว่า วันนี้ฉันสวยไหม
อ่า
วันนี้ส่งรูปให้ดูแล้วว่า
ผ่านไหม
วันนี้ฉันสวยไหมชุด
เออ
ชุดเนี้ยได้ไหม
คน
เขาบอกว่านี่ชุดเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าอะไร
อ๋อบอกเซ็กซี่อยู่แล้วเนาะ
บางทีแอบแอบเซ็กซี่
ขึ้นกว่าเดิมด้วยไงเขาบอกห่วง
ไม่ห่วงเลยเขาชอบจริงๆเขาชอบเห็นเราแต่งตัวสวย โอ้เขาจะชอบแล้วเราก็จะยิ่งแบบวันไหนที่เราแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆอ่ะบางทีชอบแบบถ่ายรูปส่งมาให้เขาดูว่านี้ฉันสวยไหม
เพราะว่าคนถ่ายให้ก็คือ
ก็คือเขานั่นแหละค่ะ
เออต้องบอกว่าพอมัน in love อย่างเงี้ยเนาะหลายคนมันมองออกจากหน้าตา
ดี
ความสุขมันออกปากไหมครับปาง
มันล้นออกตาออกปากมาหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจที่แบบมีคนมองเห็นนะก็คือ คือเวลาที่คนชมเราอะไรเงี้ยเราก็จะ happy อยู่แล้ว แต่ถ้าคนชื่นชมความรักของเราด้วยอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นยิ่งแบบบางก็มีกำลังใจในการที่แบบว่า มันแบบได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างที่ปางบอกเสมอว่าปางปางชอบเห็นคนมีความรักปางอยากเห็นคนมีความสุขกับกับความสัมพันธ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าโอเคเนาะความรักมัน มันล้นออกออกมาหลายคนก็มองว่าแล้วจะจะมีทริปไปหวานอีกเมื่อไหร่เพราะคู่เราชอบไปทริป
เออ เออ
เร็วๆนี้แหละ
เล็งไว้ตรงไหนเล็งไว้เร็วๆนี้เล็งไว้ตรงไหน
ปลายปีนี้หรอ
เร็วๆนี้แหละค่ะถ้ารีมีช่วงว่างแบบสามสี่วันเดี๋ยวจะหาที่ไปกันอยู่ค่ะ
เออ อ๋อแล้ว
แต่รอบนี้ลงลงรูปรัวได้แล้วนะ
รัวได้เลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีรูปเหลือแล้วค่ะ
แล้วหวานเจี๊ยบขนาดเนี้ยมีวางแผนปีใหม่ไหมคะ
ปีใหม่ยังค่ะยัง
ยังเนาะ
ช่างเลย
เออ
ปีใหม่ยังเอากลางปีก่อนเอากลางปีก่อน
เออ